close for the overheat target spotted i shot an enemy. the uh. we uh. look target the enemy is moving in i'm under fire middle of my taking okay right, right. ช๊ lados ยู่ใน c l i เช diz ่งอนตรงตการ t to s a งเอาหลังรืมจาท์ดูห e disputvie ลง o c o l เลยค Just giving my shields a recharge. Shields, if you please. Taking fire. The them. We're close close to the ring. We have one. The the fire. The fire. Say one. คนดีสองตัวเนาะกนไม่เยอะมากดีกูอยู่ไหนวะไม่หลับนะ

Ten seconds. The ring's just ahead. Another enemy falls. Reload. What the fuck? Don't. Parralel beam. เข้ทันอีกต่อพี่เสียยังไม่ชุบยังไม่ชุบกําลังชุบกําลังชุบแต่เลยพี่มาดบอกแล้วทำเป็นปลาดทำเป็งตัวดาบมันไม่ได้ข่าวอะไรเฮ้ยอีเชี่ยอีเชี่ยดาบมันลงจะโดดเดียวเข้าไหมมันโดดตายเอ้ยโดดตาย ไอ้เหี้ยออกไอตัวมงเอาตัวประกันตัวบกันตัวันอืมลมยังงกันมายวม

2 tiếng. Cut down an enemy. Pi, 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 pi. One squad in the area. Smart bullet. Smart bullets. <laughs> <Tìmai, tìmai. cười> ีเยอะจังอะสามเมตรเติมเลือแป๊บนึ่งขึ้นบนกระโดดมาบินโอเคล้มมาขึ้นบน

แต่เลยแต่เลยเข้าไปต่อโอเคผมต้องดีมช yeah. oh, ่วยผมด้วยเฮ้เลี้ยมเลี้ยมเล้ยมไปมาไปมา

จบอะไรอ่ะมีตัวขึ้นดาบเพื่อนไปแล้วกูเก็บเองเพื่อนอย่าใจร้ายใจร้ายเป็นอีปมันหลังยิงหลังยิงหลังยิงแป๊บนึงสองปีหน้าหลังเลยโโอ้ห รัดได้นะเราวัดได้ทีนึงยกลับไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไปกันนะชาติครับแล้วทำต่อเลยแล้วไม่กวนทั้งสองเจ็บปลยไม่หลับวัดแบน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 ไปวัดแบนดีเจ๊ไหม

ลผมนั่นอยู่นี่ตีนึงนะไปนิดก็เขาอยู่ก็อยู่กูไปละมึงเปิดประตูมึงจะเปิดประตูด่นประตี่้อโอ๊โเขาขวาย ออกมาอมาออกมาโรับตามเหรอเออมันขึ้นแ้งเตือนเอาแล้วป่ะพี่ต้องมาอยู่ไหนนี่ประตูนี่็อกตายอยู่้วตายอย่มันโดนตีตายมาสวมาม มาเลยสองตัวเลยสองตัววกับได้สิาดับข okay. ึ้นบนเด้ราลงรลงชุดไหนยูมานะมาแล้วให้สวยหลือเดียวตเดียวตัวดียวบังให้ตัวบังให้ชุหนพี่ตีอันตีได้ปะเดี๋ยวพี่มันมามาแล้วมันมัมามามาวัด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 มาใครรับเราเหรอเอ้ยมันขึ้นแจ้งเตือน ยี่รวงงไปอ่ะแล้วมันแกนเซ้นมาแนเซ้น,นแนเซิย่ังงงไปหมดละมันไม่เข้าไม่เข้าต่อไปแล้วก็เสื่อมน,น,น,นลงมาดียงได้ยิงได้หมอ่ะโอ้กระโดดวิ่งล่างล่าง,งสองตัวล่างสองตัว

นี่ไงหลังรถหลังรถู่กแล้วว้าบออกไปน e ่ e ล่ะมองดูนี่ล็อกไว้ล็อกไว้ขบวนขบนละยังยังนี่อยู่อยู่นี่แหละ รถสอง oui. er ี mm ่รถสี่ลมลมที่ฝวาย่นี่ยังวนห่งรอบลรถับได้แรมากเลยฝางข้ามรถตัวหนึ่งแอดหัวับแบบนี้วะลับได้รถหนึ่งปัได้ปั๊มขับได้กลับเร็จเกาะเลยพี่มาแล้ว nah <kindergarten>. สองส มา้ยเมายเมาามมาหนมาหนมาตัมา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 มมามามามดมามาามามาดไม่้าามันมาไหมมาไหมไม่รอยากขึ้นตึกเล่นมากเลยขึ้นตึกมาจริงะ

จะล้ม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 ว่าเม่อไหรเมอไหร่เมือไหร่สวยชุบเลยพี่แก่บ้านแก่บ้านแกขึ้นม่ได้ขึ้นระวังระวังเรามีแถวแล้ววับขึ้นม่ได้ขึ้นม่ได้ขึ้นจะล้มจะล้มเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วสวย มามามาเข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 ามาหลังหลังหลังมาที่นี่ลงัลง, okay, okay. ง,งถ้าเรามีคนนะแบบี่หลงมขไม่ปล่อยปข้างหมีคนเตะรอเราัวเราเล่นได้ไประเบิดแปดข้างหลังจป่รู้ข้างหลังจข้างหลังจเอาเล่นได้ ท่านกูไปน้องีตีน,นต้องมัน,นยิง้ระวังสยสวลีเซลีเลีเซ็ตตัวผิวแล้วตัวผิวเอาตาดติดมาดับขึ้นมาหัว,ว <m. S 1> กูโอ้ตาสองตัวตาตัวเลยเกิ จะวับต่อยพี่ชุบๆๆติ้มๆๆเดี๋ยวๆๆเดี๋ยวๆไปับอื้อน่าจะวับหลงโดดไปมู่กลาง้อยู่กลางอยนนี่มันกมานั่ะที่บนที่บนแบบปกมวา

ขันลงไปกันน็อกตัวน็อกขันลงไปดีเด็ดแล้วเดี๋ยวจะเอาคูมันจะเอาคูแดดมาเอาสุดมาให้พี่มีแค่ไหนไม่มีกล่องไม่มีกล่องให้คุณดึงเลยเหรอวะ หมดแล้ววะคว้ามาแล้วไตีไดตีมีตัวนึงนะเนี่ยไดตีตัวนึงเนี่ยมเนี่ยอะไรนบเหมือนตัวเดียวเลยไดตีน่ะแถนไหนป่ะเดี๋ยวยัดไตีนเลยนะตัวเนี้ยตัวเนี้ยลงลงเลยนะว้ามาให้าลงด้วยน่ากูต้องลงขวาขวามันเตรียมดันมึงแล้วขวาขวามันดันได้รอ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  อยู like ่ตรงต้องเล่นได้นะรังังหลังเล่นมาอยู่นี่ไม่ดมีสิ่งจี๋หน่อยปะแอคยูไปอะเริ่มเจอแล้วนะไม่ใช่กแะแทกเฮ้ยตกโอ้โหเหีย เดี๋ยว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 เดยวไปหาบ้านอยู่เราไปหัวเรายองมาไงเนี่ยเฮียตัวปอมิลัดมันวิ่งมาถึงนี่ได้ไงหนีมาดิจริงวะเนี่ย มันปล่อยมาจากยานป่าววะโกจริงไม่พี่อ่ะปล่อยมาจากยานฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ยานไม่ไหวเลยเอาอีกตัวเอาจะตัวเดิมวมาลบหมดหมดที่หลังมาที่หลังมาไม่รู้นี่ผมได้ว่าผมพาออก

Right. An enemy shield, Orblade. Enemy shield cracked. doing well, hey, right. now. We look just giving my shield กดไม่หยุดดเป่ากดไม่หยุดเ e ้ยบ้านเ g บ้านเขาดับไปอ่ะเฮ้ยอันตรีไปเต้เต้ต้องชุบอันตีอันตีมันมาเนี่ยละเต้เป้าลอกเป้า สเสียพอเปล่ามึงอ่ะเ <Yeah. S 1> ียชุดจริงเฮียครับอาด่ไม่ถึงไม่ถึงก็ดีคุไปแล้วด้วยมีสอตัวย so ืนอยู่เรไกลูดโดดเลย้ลลยอม